สบายดีทุกคนมาพบกับ SGT Chanel มื้อนี้น้อยจะพาไปต้าทรายเนาะก็คือไปแคมปิ้งเนาะช่วงนี้ก็เป็นสายแคมปิ้งแคมจ่ายแคมปิ้งแคมจ่ายโอเค,ค <Okay. S 1> อ่าทริปนี้เนาะก็เป็นทริปที่บบว่นนัดกันแต่โดนแล้วจะว่าแบบด้วยอากาศอนาะกดโนู้น,นี่นั่นแหละก็เลือนเรือนเลือนหลังจากที่เลือนแล้วเนาะจะมาเมาส์เลือ่องงูเนาะ ก็คือจะมีคนหนึ่งที่แบบลงกันอีกในกลุ่มแคมป์ปกแคมปิ้งอีกกลุ่ม ุแหละท้ายๆคลิปกบเลยข้อตลกเลยเป็นคลิปที่แบบเกี่ยมแบบเกี่ยมแบบลิสไว้แต่ว่าบุกเกี่ยม้าตาบอกคาาเอิร์ดว่าจังไหนวะลลสไว้แล้วแต่กูบวกเกี่ยมแต่กูบวกเกี่ยมประมาณนี้นะ ได้ปะขึ้นยากปะไอ้มื่นอู้น้อยจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเนาะในการไปแคมปิ้งในข้างนี้ ด้วยรถไฟฟ้าเก๋ๆ <Okay. S 1> กับมุมสี่คนเก๋ๆ,ๆเนาะก็คือว่าแรกๆเขากระสวนกันไปตัดไซเนาะพอไปเอาตัดไซด้วยความมีฝนแนเรื่องทางขันเป็นสะดวกสบายแต่ว่ารถไฟฟ้าของเฮามันจะบม่มีแหงพอ,อที่จะขึ้นภูละกะทางมันก็จะมืนหลังจากนั้นเขากตัดสินใจออกไปนอกเส้นทางเพื่อไปถามชาวบ้านว่าสินนั้นนะนอกจากตัดไซแล้วมีบอนไหนไปเล่นอีกดแดะแต่กัเพื่อนกแนในน้ำไมเอาไปเล่นาตะลึก ด้วยความแบบเออกระบปไก่กระบปไก่จากอ่าฮาปันไหนเนาะฮากระเบิงได้ยาทางแล้วก็ค้า,า,าดเดารถไฟฟ้าปีไวดีหยวนโปรเนาะอ่าทึกแล้วเนะเาะฮา็ไปตันเลึกหลังจากฮาพวกฮากระตกล้มกันตัดสินใจไปตัดเลิกแล้วก็คือเส้นทางมันก็จะคล้ายคล้คากาับตัดสมันก็จะแบบก็เลยพากันโบเซียงดีกก่าแล้วหลังจากดันกอบึงแมปโลเคชัน่นแล้วก็เลยคีดว่าฮาจะไปใส่ตอแล้วเฮากระเบิงรักกิโลของเฮากันยังหลายพอสมควรเดาคนหนึ่งก็เลยบอกว่า เส้นทางนี้เมนอามัเมนเส้นทางไปไซสมบูรณ์ไปผู้หัวโลนแล้วกะเออแนะนํามามันกะเส้นทางนี้มันมันกะจะมีบอลเดียวที่ว่าสามารถที่จะไปได้เนาะ,ะเนื่องจากว่าเราได้มาแล้วนะนะทุกคนกะโอเคตกลงกันแต่ว่าการไปไซสมบูรณ์ในข้างนี้กะมีสตอรี่หลยหลาย,ลายเดี๋ยวติดตามกันเด้อบาง สตอรี่กะมีคลิปป่างสตอรี่กะจะมาเราเป็นภาพเอาเนาะ <Okay. S 1> เพราะว่าตอนนั้นมันแบบยังขึดนอย่างบ่ออกทุกอย่างมันมันแบบตกบันไดพลอยโจนไปแล้วฮะนะก็เลยต้องได้ต้องได้ตามน้ำเลยฮะนะแล้วปิดจังไดนะให้ทุกคนติดตามเนาะเพราะว่าทิปนี้นะเป็นทิปที่แบบ เป็นทริปที่ว่าสุดๆละ่ะสุดๆอิลีแปลว่าด้วยความเขาบบมีประสบการณ์แน่แล้วก็ด้วยความเฮาบบฮู้เรื่องรถอียงแน่แต่ว่าประสบการณ์ครั้งนี้ก็คือ, ugh, ววอคเห็ุให้เฮาฮู้เลยว่าอ่าควรเหตุหยังบบควรเห็ดหยังประมาณนี้เดี๋ยวไปติดตามรับสมกันเลยเดอ้อยาสุภาลิปนี้ รวม,มทีมาแล้วหน okay. ึ่งมาแล้วสองมาบ้านอีนี้มาจอดรถในบ้านมันแล้วก็ออกไปโอเคมาคบกันแล้วไปกันเลยที่จริงแล้วการยังโบทันคบหนึ่งคนเนาะเพราะว่าทริปนี้จะมีหักคนแต่ว่าเพิ่นได้เทพวกเฮาไปแล้วหนึ่งเนาะแต่ว่าฮอดบงแล้วเราก็ต้องได้ออกคือเก้า ากาศนะคะของพวเขาก็คือจะมีฝนเล็กน้อยหาปันกลางแล้วก็จะมีบอลตกบอลยุดประมาณนี้แต่ว่าเส้นทางตัวนี้เส้นทางใหม่เนาะสวยงามแหงสะดวกสบายในการขับรถจ้าหลังจากนั้นก็บอดทางเข้าเนาะก็คือทางเข้าภูเบีย้ยแต่บูจือแล้วมันเป็นบ้านเอียง เข้าไปเนาะก็จะม่มีฝนหรืออาจจะมีฝนก็นานนี้ปร <Okay. S 1> ะเภทไฮทางบบมีขี้ฝุ่นหลายแต่ก็มีขี้ฝุ่นยูห<บ>่หันหนาระวางทางเนาะคือมีหมาก,ก็คือโ่ยอมออก<笑><笑>เดินทางต่อจ้าอฮมฮอนี่ก็ประมาณสี่โมงป่ายนี่แดะตอนนี้เขาก็หอดทางเข,นะข้าเลยจ้านี่คือด่านทับอีกเนาะที่เขาจะไป ซายจ้าทางเข่ากบสิประมาณนี้เนาะพอดีมีฝุ่นยิบยิบยัยบยมันก็นจะเห็นให้ทางมืนถ้าเป็นรถวีโก้หรือว่ารถรุ่นอื่นที่แบบเป็นรถกระบะอย่างน่าจะเข้าได้ไง่ายอันนี้ก็คือด้วยขวเขาอยากลองเนาะเขาเอารถไฟฟ้าเขาขี่เข้ามามันก็นได้อยู่ถ้าว่ามันโบเป็นภูส่วงเล็กๆเขาก็บคี่เข้าไปได้ปกติเนาะ ล้วก็บกคืนบ่มมันจะมีภู mm hmm. เห็นบอคันเขาขี่เห็นบอม mm hmm. มีฝน mm hmm. มีอย่าง mm hmm. มันปกติมันก็นได้เนาะอันตอนนี้ก็แบบเขามาเจอขวดเจอใจมันก็ขี่ได้ปกติเนาะ mm hmm. แล้วเขาก็ขีไ่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทางซ้ำนี้เนาะรถบีไวด D, หีหยวนโปสามารถไปได้เนาะแต่ว่า <Okay. S 1> เขาก็ต้องค่อยๆขี่ไปตาม ความแหงเนอะห็บ้บอกมันจะมีทางที่แบบเสาะเจือนตอนนี้เฮากำลังเดินทางไปทีทาด8นยก่อนตาดซายตาดซายอ่ะ,อ,ะอุ้ย <c oughs> แต่อันนี้มันผู้ขับระบบสามารถนั่นได้เพราะว่าหนทางแบบมันโคตรแบบดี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 มหนบอสดีอย่างดีผม อีด่านเดอร์คนสิ้ามาจะมีผู้คนเบิงและอันนี้ก็คือเส้นทางที่เขาจะต้องเจอภายใน10กิโลที่เหลือนะว้าวนกจักเซตจะแฟลี่เลยค่ะหายอยู่นี่ก่อนยังว่าหัวหมาว่าเป็นนี่ห้องการท่องเที่ยวบ้านหักใายเออฮอลอ์ไล่ค่ะโอ้ยนี่ ทด้งนะเขาก็บรรยากาศกอันสาใอม่เม่อกี้ตามประเทศของมาได้นะมันอาจจะไม่ดี่าโอ้โหโอ้โหคือเดือแกงเจ้าทินประจำามูบ้านสี่ห้ามูเลยีหาเจ้าสาวที่แบบบันโบหนโบวาเไมสู่ สมันใช้ทางนี้เป็นบ่ออ๋อเดินไปซื้อเนาะขึ้นบ่ได้วะขึ้นยากวะไอ้มือเนี่ยมืออ้ทางมือน้อยระวังระวังเด้อขอบใจเลยไอ้สู่คอนตอนนี้ก็คือกําลังวิเคราะห์กันนะมาสิเนาะไอมันบอก นี่คือเหตุการณ์รุนระทึกอ้าวมึงโบกมึงโบกเผื่อเ้าเจ้าโบกมาเออเมนเมนอ้าวเอารอเงินกำลังประเสริฐความอย่างเงี้ยจลืมเอาหน้ตไปจ้ะลืมปุ๊บตั้งใจได้ไัไร้ ม so ีแววที <Help kindergarten> mm ่จะไป่มด้วจ้า ระเบงทางเบงขุมจ้าแล้วจ็จะมีความซุ้มซื้นซุ้มใจมันคือสิบป่บอดดยแล้วแม่แต่าวกับคืนจับคืนป่ายปาเล้ปาดใจปิดมากเอไปออกไปคืนไปบด้มันขึ้นไปถืงไปได้ทัวทางแบบหมื่นมโหแสนซ้า ไปได้เท่าไหร่ก่อนหนึ่งส่วนสิบหกสิบางจะขึ้นไปเทือนึ่งส่วนสิบน่แต่เบิรงอยู่ในลีปเดือาทางมันมันกับบอด้โหดหอกแต่ว่ามันเป็นทางหมืน่นหมื่นอกหมืนม่นจก็เป็นรถพวกลก,กลุ่มใหญ่ป้าบอกรถกลุ่มใหญ่กับบอดด้เรามั็นหมื่นอ่ะ เออเพงข้าวเพ่งซ่วงจังสิมันก็อันตรายถึงว่าเขาซีไซกันอันตรายเออที่บอกถึงว่าเขาซีไซเบรกมือแต่มันกระมืนแบบมันขึ้นคูโอเคไม่เป็นไรบิดยามฝนแล้วจึงมาใหม่บริยมแพ้จัะโอเคหลังจากยอมแพ้แล้วเนาะก็ออกมาถามทางกับอนาสาวบ้านแถวนี้ก็คือเพื่อนแนนนำมาให้มาตาดเลิกตาด ซึ่งว่าทีมงานพยองเพ้กก็ได้ไปตามที่เพื่อนบอกจ้ะแล้วก็ได้มาเจอเหตุการณ์ที่แบบว่บาทั้งมืนมันคือการไม่แตกต่างอะไรกันเลย <c oughs> เห็นอก <c oughs> วิสาการสามคนก็ไปเซอร์เวย่างไงโดยความว่าไปได้และไปบอไดเนาะตอนนี้ก็ฝุ่นยังไม่ทันได้มาเธอ <c oughs> สรุปบนไ้ไปจ้ะ ตอนนี้แมนพวกเขาฟิวกับการที่ไปสองตาเนาะน้อยเราน้อยเราวเราบังเบาเพื่อนอย่างนี้สิบเอ้าต่อเลยกระบอกตอนนี่น้องก็เลยไปว่าสิพากันไปไซซสมบูรณ์ไปพูโพกอ่้นเนาะคือแล้วจากที่มาบอกเคยจากที่เคยอยากไปไซซสมบูรณ์แต่ดดู หรือว่าที่ว่าดาฟ้าเหตุมันอำนวยครบแบบว่าให้เขาต้องไปว่ะกูนี่แหละกูไม่เหน่ว่ะกูนี่โอเค ขาขับเนาะก็คือก็ด้วยความที่ว่าเออมันขับได้เลยเนี่ออกรถปุ๊บเบาะมันกรบวนกระวายก็ดั่งตูแข่งขับรถไปเลยจ้าคืออะไรมึงกระยับออกมันกระยังอย่างอีกยังบันยับมันการยิงตูแข่งอ่ะโอเคมึงต้องยับพุทธิบอกมึงจะไปขว่อนมันดูสิยับให้มึงเะปาโอ้ยไปมามึงยืนของมึงยืนอยู่เซยๆยยืนไม่ต้อง เจอกับบรรยากาศที่ใสสมบูรณ์เด้อ เจ็ดโมงยังกะยังบ่ฮอดเนาะเพราะว่าเป็นทริปไปหนาติ๊กติกตอนนี้เฮอกาสิฮอดอ่าอไซสสมบูรณ์แล้วเนาะในอีก69กหลักใกล้เลยนะโอเคในระหว่างทางที่ขี่มากะเหตุให้เกิดเหตุ กโรลดไฟฟ้าแบตเตอรี่มดจึงเหตุให้เฮาได้มานอนชาร์จอยู่แข็มทางเนาะบ้านสาบ้านคือกระจดีแฮงนี่แหละนะก็จะว่าคำใส่นอนหันด้วยรถบีวดี <c oughs> <c oughs> ก็คือกับคือฮ่าาที่ภาคสาอีกแต่ว่าได้กินแล้วดีเลยขอเราเป็นมื้อที่กินเนื้อหารแซ่บแล้วก็เป็นมื้อที่กินฮอตบ้านที่สุดจากกินแล้วก็ได้เวลานอนเนาะก็คือบริถายคลิปไายอย่างเพราะว่ายาเนเวลตอนที่ว่ากินข้าวก็จะมีชาวบ้านแถวนั้นมาเบิร์รูดแล้วก็เนมหน้าบางทีกจะนอนด้วย ต่างแต่ว่าเฮากะมีความกังวลใจเะยยะเนาะจึงพากันหีบล้างนาลักกะเข้านอนเอ้เศ้าสักทีเพราะว่าเมื่อคืนนี้บอกได้เลยว่านอนบนหลับหลับหับ,บ,บต,ตื่นตื่นยานจากสากแบตเตอรี่ลดได้ประมาณ10%เ,อเอปอร์เนตเฮาก็เดินทางมาฮอดไซส์สมบูร์แล้วตอนนี้ก็ประมาณ6โมงสินาทีเนาะหมอกก็จะลงเนย หลอยามเ้าแล้วพวกเขาก็เลยกลับมาซากแบตเตอรี่เนาะสามสาวหนึ่งบาวทางหลุดและคนพอาะหวาเมือแรลงมีนัดกันไปแคมปิ้งยู่พู้หัวรนโอเค a f e o m e n later เย้ได้เวลาแบกเครื่องแบกของขึ้นไปแคมปิ้งยูเทึงภูครั้งแรกที่บริตตั้งใจมาและด้วยความส่องสาว หิวถถงบารองจ้าจมาค่ะกำลังจะเดินขึ้นพรูค่ะเฮ้ยดีสองสาวซิง่งละด้วยความที่ว่าสายน้อยบอกว่าบบกไก่เลยแต่ก็คือขนเครื่องมาเต็มทีเดินไปสักพักเพลงนี้ก็มาค่ะ นี่สามารถเห็ดเป็นแรงท่องเที่ยวได้บอกได้ถ้าบอาทำลายวัศนินยมภาพอ๋อหมาว่าหักษา นหักมันก็มีเป็นแสนแต่คนที่คอยอยากได้เป็นแฟนมีแต่เจ้าคนเดียวว่าแล้วก็ไปอ,อีกแล้วจ้าแข่งไซสสมบูรณ์มาแคมปิ้งย้ํฝนกะฝนตกเนาะฝนตกคือเกาปะกามากับลุยพี่เก้าแต่ว่านี่คือเออมือใหม่จ้า ไลยก่อนดูแจ็คพอตที่ผิดกับเลยแล้วก็บลรอดเนาะก็ได้แบกผับเต้นลงมาจากปูตอนเวลา8โมงกลางคืนคือเก่าไปังไหนสู้บอเอาใส่ใส่เจมาเจมเมแคมปิ้งยู่ใส่เจมเมแคมปิ้งปูน่ามา้อูซซึกไปังไหน เลิมากลิมาแล้วแล้วแคมปิ้งกับยูฮานซินดาไซ์สมบูรณจ้าโอเคเอาอีกเมื่อนึงกับเลาะถ่ายหู้แถวเุ้แหนจ้าอากาศดีบรรยากาศดีเหมาะแกการถ่ายหูปจากนั้นก็กลับมากินอาหารที่ว่าเฮาจะไปแคมปปิ้งเนาะก็เป็นอาหารเ้าของเฮาไปเลย แล้วเขาก็กลับบ้านกันเด้อว่าจะจบคลิปด้วยอาหารเ้าแต่ว่าขี่รถออกมาทางกลับบ้านก็คือบรรยากาศดีแหงวิวดีแหงแก้คๆคือสวิตเซอร์แลนด์เลยไม่เคยไปดอกแต่ว่าเบินดีีวิวบ๊ายบาย